ละครชีวิตรักสาวใช้จอมป่วน อัศวัตไม่ยอมพาหญิงสาวกลับบ้าน เพราะนานๆได้มาเที่ยวทะเลจึงอยากเที่ยวต่อ บีเองก็ยอมตกลงเพราะอยากเที่ยวให้เต็มปอด หญิงสาวเล่นก่อกองทรายด้วยสีหน้าเพลิดเพลิน สนุกตรงไหนเนี่ย เล่นก่อกองทรายเป็นเด็กๆไปได้ ก็สนุกตรงที่มันได้ย้อนวัยไปยังตอนเด็กๆไงล่ะ ตอนเด็กๆ จะมีอะไรสนุกกว่าการก่อกองทรายอีกล่ะ จริงสินะ ตอนเด็กๆ ฉันก็ชอบเล่นทรายเหมือนกัน ตอนนี้คุณก็เลยชอบเล่นสาวๆมากกว่า ว่างั้นเถอะ ก็งั้นสิ จะให้ฉันเล่นกับผู้ชายหรือไงเล่า ฉันไม่ใช่เกย์นะ ฉันเป็นชายแท้ 100% ฉันก็ต้องอยากเล่นกับสาวๆสิ ถามจริงๆนะคุณวัด ทำไมคุณถึงเจ้าชู้ ไม่คิดจะคบใครเป็นจริงเป็นจังบ้างเลยเหรอ ไม่อะ ปวดหัว เสียเวลาด้วย คบทำไมจริงจัง คบเล่นๆ อยากเลิกเมื่อไหร่ก็เลิก แล้วถ้าแม่คุณเตรียมผู้หญิงเอาไว้สำหรับคุณล่ะ คุณจะทำยังไง โอ้ย ไม่เอาหรอก สมัยนี้แล้ว ใครมันจะโง่ ยอมให้พ่อแม่จับคลุมถุงชนง่ายๆกันแล้ว จริงเหรอ คุณพูดจริงเหรอ เรื่องอะไร ก็เรื่องที่จะไม่ยอมถูกจับคลุมถุงชน มีว่าพ่อแม่คุณจะเตรียมผู้หญิงให้หรือเปล่า คุณก็จะไม่ยอม ใช่ไหม ใช่ แต่ทำไมเธอต้องทำหน้าดีใจขนาดนั้นด้วย เธอชอบฉันมากเลยเหรอ บ้าเหรอ ใครชอบคุณ พูดให้มันดีๆนะ อยู่ๆก็มาโมเมโยนให้ฉันชอบคุณ ก็ฉันเห็นเธอแอบถาม เรื่องผู้หญิงของฉันน่ะ ถ้าเธอไม่ชอบฉัน เธอจะอยากรู้เรื่องนี้ไปทำไม ก็อยากรู้ เพราะว่าฉันเป็นคนใช้บ้านคุณไง คุณก็แค่ตอบมาว่าคุณจะทำยังไง ไม่รู้สิ ก็ปฏิเสธไป หรือไม่ก็แต่งเฉยๆ แล้วค่อยหย่า เห็นแก่ตัวไปไหม หญิงสาวเน้นหนักทำให้เขางงยิ่งขึ้น หญิงสาวเดินหนีทำให้ชายหนุ่มยิ่งงงหนักขึ้นไปอีก อะไรของเขาวะ โกรธเรื่องอะไรเนี่ย ไอ้คนบ้า ไอ้คนผีทะเล โอ๊ย หญิงสาวร้องลั่นเมื่อโดนแมงกระพรุนกัดที่เท้า อัศวัตได้ยินเสียงจึงวิ่งมา เป็นอะไรอ่ะบี หน้าซีดเชียว เกิดอะไรขึ้นเหรอ เจ็บ เหยียบอะไรก็ไม่รู้ เจ็บมากเลย เจ็บ แมงกะพรุนนี่ เดี๋ยวไปหาหมอก่อน ชายหนุ่มอุ้มเธอเพื่อที่จะพาไปหาหมอ หญิงสาวเจ็บจนน้ำตาคลอ ได้ยามากิน แต่ก็ยังจับไข้ในช่วงกลางคืน หนาว หนาวจัง หนาวมากเลยอะ หนาว เดี๋ยวกินยาแล้วก็นอนนะ น่าจะดีขึ้นน่ะ ไม่เป็นไรหรอก โดนพิษแมงกะพรุนแค่นี้เอง ชายหนุ่มดูแลเธอเป็นอย่างดี ทำให้บีมองเขาด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้น ตอนเช้าเขาก็ยังใจดีทำอาหารไว้รอท่า คุณ ไง หายดีแล้วเหรอ เมื่อคืนนี้คลางหนาวทั้งคืนเลยนะ ดีขึ้นมากแล้ว พอได้หลับเต็มอิ่ม ฉันก็รู้สึกสบายขึ้นมากเลย แล้วนี่คุณทำอะไรอ่ะ ควันคุ้งไปหมด กลิ่นหอมเข้าไปถึงในห้อง ก็ทำอาหารนะสิ เธอไม่สบาย ฉันก็เลยทำอาหารไปให้เธอกิน กินอะไรร้อนๆ จะได้กินยา นอนพักผ่อน หายแล้วก็ค่อยกลับบ้าน แต่ฉันเป็นคนใช้คุณนะ คุณจะมาทำอาหารให้คนใช้กินนี้ยังไงล่ะ ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป เธอไม่สบายเป็นไข้ออกขนาดนั้น ฉันจะปล่อยให้เธอมารับใช้ฉันได้ยังไง ชายหนุ่มทำอาหารให้ ทั้งคู่ช่วยกันทำ กินด้วยกัน เริ่มรู้สึกแปลกๆด้วยกันทั้งคู่ ว้าว beautiful ขอบคุณมากค่ะ คุณชมฉันว่าสวยใช่ไหม ใช่แล้ว คุณ beautiful มาก สวยมาก คุณชื่ออะไรนะ คุณพูดไทยชัดจัง พูดไทยได้เหรอคะเนี่ย ก็ได้นิดหน่อย ผมอยู่เมืองไทยมา5 ปีแล้ว ผมไม่มีเพื่อนเล่นเลยตอนนี้ ไปว่ายน้ำแข่งกันไหมคุณ เอาสิ ฉันก็อยากเล่นน้ำเหมือนกัน เบื่อเบื่อ ทั้งคู่ลงไปเล่นน้ำด้วยกัน เสียงหัวเราะสนุกสนานของทั้งคู่ดังมาถึงหูอัศวัตที่พอเห็นก็ยิ่งโมโห ที่เมื่อคืน ร้องครางอ่อยๆว่าปวดหัวว่าหนาว แต่ตอนนี้ไปเล่นน้ำเนี่ยนะ บี บี อุ๊ย คุณปีเตอร์ เจ้านายฉันเรียกแล้วอ่ะ ฉันต้องขึ้นจากน้ำแล้วนะ เฮ้ย อย่าพึ่งสิคุณ กำลังสนุกสนุกเลย เจ้านายคุณนี่เขี้ยวชะมัด พามาเที่ยวทั้งที จะอยู่แต่กับเขาหรือไง เขาก็เป็นของเขาแบบนั้นแหละ ไปก่อนนะคุณ ฉันไม่อยากโดนหักเงินเดือนน่ะ ค่ะคุณวัด มาแล้วค่ะ มาแล้ว ไม่สบายไม่ใช่เหรอ ไม่สบาย แล้วทำไมถึงยังไปเล่นน้ำอยู่อีก ฮะ หายแล้วนี่คะ อาการดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว ฉันก็มาทะเลทั้งที ฉันก็อยากจะลงเล่นน้ำบ้าง หายอะไร เมื่อคืนนี้เธอหน้าซีดมาก กินยาตั้งหลายรอบกว่าไข้จะลง พอไม่สบายก็กลายมาเป็นภาระของฉันอีกเหมือนเมื่อคืนน่ะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันก็แค่ดีใจที่ได้มาทะเล เห็นน้ำทะเลแล้วมันก็แค่อดเล่นไม่ได้เท่านั้นเอง ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนซะ กินยาพาราดักเอาไว้ด้วย ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะคุณวัด ปีเตอร์เห็นหญิงสาวยืนคุยกับเจ้านายนานแล้วจึงเดินเข้ามาหา คุณบี คุณปีเตอร์ คือฉันต้องกลับไปนอนแล้วอะค่ะ ฉันไม่สบาย เมื่อคืนเจ้านายฉันดูแลฉันทั้งคืน ถ้าเกิดไม่สบายอีก ฉันไม่อยากเป็นภาระของเขา ผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนคุณเหรอ ไม่ใช่เจ้านายใช่ไหม หญิงสาวกำลังจะยืนยันว่าอัศวัตเป็นแค่เจ้านายเขา แต่อัศวัตกลับแทรกขึ้น เธอเป็นเมียผม เมียเหรอ ใช่ บีเป็นเมียผม ชัดนะ เมีย ผมไม่ได้พาลูกน้องมาเที่ยว แต่ผมพาเมียมาฮันนีมูน ถ้างั้นก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมขอตัว ผมไม่กวนเวลาสวีทของคุณสองคนแล้ว ปีเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปีเตอร์ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ <laughs> สะใจเป็นบ้าเลย คุณทำบ้าอะไรของคุณน่ะ คุณวัด เพื่อนใหม่ฉันเดินหนีแล้วเห็นไหม ไม่ได้ทำอะไร ก็เธออะไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรอ จะปล่อยให้มันมากวนใจทำไม ไปอาบน้ำ หายแล้วจะได้กลับ ก็ได้ค่ะ คุณนี่มันเผด็จการชะมัดเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสาวใช้จอมป่วนค่ะ ชอบเรื่องนี้กันไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ